ใครอยากดูสวัสดิการสุดปังแบบเต็มสิบไม่หักตามมาค่ะ
ให้ตามไปที่สวีเดนเหรอ
ตามดูคลิปให้จบจะได้รู้ว่าปังขนาดไหนถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวัสดิการที่ทำให้สวีเดนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่เหมาะกับการมีลูกมากที่สุดในโลก
นี่ บอกมาเถอะอยากรู้แล้ว
ใจเย็นๆสิมันต้องมีบทนำก่อน
เดาได้ว่ามันคือโรงเรียนอนุบาลใช่ไหม
ใช่แต่ยังไม่ถูกที่สุด
เพราะว่านี่ไม่ใช่โรงเรียนอนุบาลแบบธรรมดา
มันคือโรงเรียนอนุบาลแบบเปิด หรือที่ภาษาสวีเดนเรียกว่า Öppna förskolan
เปิดแบบเปิดโล่งกลางแจ้งอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
หรือว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเซเว่น
ไม่ใช่อีกนั่นแหละ โรงเรียนอนุบาลแบบเปิด เป็นสถานที่นัดพบสำหรับพ่อแม่ที่มีลูกตั้งแต่อายุศูนย์ถึงหกปี
ไม่ต้องสมัคร ไม่ต้องลงทะเบียนเป็นนักเรียน
และที่สำคัญที่สุดคือฟรี
ตรงนี้แหละที่ชอบที่สุด
สโลแกนของแม่คือที่ไหนมีของฟรีที่นั่นมีเรา พ่อแม่สามารถเลือกเองได้เลยว่าจะไปกี่โมงจะกลับกี่โมง
แต่ไปตอนที่เขาเปิด
ถ้าเขาปิดก็ไม่ต้องไป
อ่าแล้วไปตอนไหนได้บ้าง
เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสอง
แล้วถ้าอยากไปทุกวันได้ไหม
ได้
จะไปบ่อยแค่ไหนก็เอาที่พ่อแม่สะดวกเลย
แต่เสาร์อาทิตย์อย่าไปนะเขาปิด
ไปถึงแล้วเขาไม่เปิดลูกเกลี้ยวกล่อมอันนี้ก็ช่วยไม่ได้จากประสบการณ์ตรงเคยไปมาแล้วนึกว่าเป็นวันจันทร์ที่ไหนได้เป็นวันอาทิตย์
ถ้าลูกพูดได้คงอยากจะบอกว่าแม่พาหนูมาทำอะไรเนี่ย
พร้อมกับหยุมหัวแม่หนึ่งที
ถ้าพ่อแม่มี plan ว่าอยากจะพาลูกไปปล่อยพลังอยู่ที่นี่ทั้งวัน อย่าลืมห่อข้าวไปด้วยนะ
ที่นี่เขาไม่มีอาหารกลางวันให้
แต่น้ำเปล่าไม่ต้องห่อไปเพราะว่าน้ำก๊อกที่สวีเดนดื่มได้
แถมรสชาติอร่อยด้วย
ถ้วยจานชานช้อนถ้วยจามชานช้อน
โอ๊ยทำไมพูดยากจัง
อันไหนลองอีกรอบสิ
ถ้วยจานชามช้อน
เขามีไว้ให้บริการทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่
กินเสร็จแล้วก็ไม่ต้องล้าง
เฮ้ยมันจะดีหรอ
แม่ทำเป็นถามที่จริงคือดีใจเพราะว่าไม่ชอบล้างจาน
ที่นี่เขามีเครื่องล้างจานป้อนข้าวป้อนน้ำลูกและป้อนตัวเองเสร็จแล้วก็เอาใส่เครื่องให้เจ้าหน้าที่เขาด้วย เล่นไปเล่นมาจะหมดแรง ลูกอยากกินขนมทำยังไงล่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วง
ที่นี่เขาก็มีของกินเล่นเตรียมไว้ให้เด็กๆด้วย
เป็นคล้ายๆแซนด์วิช
ภาษา Swedish เรียกว่า macka
ส่วนตัวดิฉันเรียกมันว่าขนมปังทาเนย
ถ้าลูกกินขนมแล้วติดคอ ก็เดินไปเปิดตู้เย็นเอานมมาดื่มได้เลย
แต่ถ้าติดคอจนหายใจไม่ออกอันนั้นต้องปฐมพยาบาลแล้วแหละ
ไม่ใช่มีเฉพาะสำหรับของเด็กๆนะ
พ่อแม่ที่เป็นสายชากาแฟ
เขาก็มีไว้บริการ
ราคา ห้าถึงสิบ คนอะไรประมาณนั้น
แต่ตรงที่ดิฉันไปเจ้าหน้าที่บอกให้จ่ายตามศรัทธา
ซึ่งคนรวยอย่างเราไม่มีศรัทธาค่ะก็เลยไม่เคยจ่าย
เมาบางทีดิฉันก็จ่าย สิบยี่สิบ โครนอยู่เด้อ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่จ่าย
โรงเรียนอนุบาลแบบเปิดที่นี่
มีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมด้านการศึกษาและการดูแลเด็กทำงานอยู่
พ่อแม่สามารถขอคำแนะนำหรือปรึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือพัฒนาการของเด็กได้
พ่อแม่คนไหนที่อยากพาลูกไปโรงเรียนอนุบาลเปิดแบบนี้ แต่พูดภาษา Swedish ไม่ได้ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ จะทำยังไงดีล่ะ
ไม่ต้องกังวล เพราะบางที่สามารถขอล่ามแปลภาษาได้ด้วย
เหมาะสำหรับพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกอยู่บ้าน หรือว่าลูกยังไม่เข้าโรงเรียน
หรือว่าเข้าโรงเรียนแล้วแต่วันนั้นไม่ได้ไปโรงเรียนก็สามารถไปได้
แต่ถ้าลูกป่วยไม่ต้องพาไปนะให้หยุดอยู่บ้าน
ถือว่าพ่อแม่ได้ออกไปพบปะพูดคุยกับพ่อแม่ท่านอื่นๆ ส่วนลูกก็มีกิจกรรมมีเพื่อนเล่นมากมาย
ตัวอย่างกิจกรรมที่เด็กๆสามารถทำได้ที่โรงเรียนอนุบาลแบบเปิด จริงๆก็สามารถทำได้ทุกอย่างเกือบจะเท่ากับโรงเรียนอนุบาลแบบทั่วไปเลย
ไม่ว่าจะเป็นการร้องรำทำเพลง วาดรูประบายสี
และอื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้กล่าวมาเพราะว่าจำไม่ได้ บางครั้งเจ้าหน้าที่ก็มีพาเด็กๆออกไปทำกิจกรรมข้างนอกด้วย
มีสอนวิธีการนวดให้เด็กทารก และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ด้วย นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่วนเวียนมาให้คำปรึกษาและให้ความรู้ เช่นนักโภชนาการที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านอาหารการกินของทั้งพ่อแม่และเด็ก นักทันตสุขภาพเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาฟันในทารก และสอนเด็กๆแปรงฟัน นักกายภาพบำบัดสำหรับพ่อแม่ที่ต้องการความช่วยเหลือในการดูแลร่างกายของตัวเองทั้งก่อนและหลังคลอด
บรรณารักษ์
ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านภาษาและการเลือกหนังสือสำหรับเด็กๆ เห็นไหมบอกแล้วว่าปังปุริเย่มาก เต็มสิบไม่หักเลยค่ะพี่จี้
จี้คือใคร
ไม่รู้เห็นเขาชอบพูดกันก็เลยพูดตาม ทั้งหมดที่กล่าวมานี่คือฟรี
จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ
ที่ไหนมีของฟรีที่นั่นมีเรา
พูดว่าฟรีเดี๋ยวก็จะมีดราม่าเรื่องภาษีอีก ที่กล่าวมาทั้งหมดนี่มันก็มาจากภาษีที่รัฐบาลเก็บไปจากประชาชนนั่นแหละค่ะ แถมเก็บไปเยอะด้วย
På sin nos och se Ekorre, ekorre, viftar på sin svans.